จะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงกันนะ โอ้เด็กผู้หญิงนี่ อ้าวนี่ก็ผู้หญิงอีกคนว้ายได้ลูกฝาแฝดนี่นะว้าวสุดยอดมากเลยครับคุณแม่แต่พ่อขอตัวไปทำงานก่อนนะอะไรกันเนี่ยเฮ้ว่าไงจ้าสาวน้อยของแม่
หืม
โอ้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 อย่าร้องไห้นะจ๊ะเอานี่จ้ะเอานี่จุกนมจ้ะชอบปะเอาไม่เอาเหรอนี่นี่นี่จ้ะ Pop It อ้าวไม่ชอบละจ๊ะงั้นกินนมนะกินนมกินนมกินนมไม่อีกแล้วเหรอ แม่รู้ละ โอ้ยร้องดังมากเลยลูกแม่เอานี่เอานี่ขวดนม Pop It ไงโอ้ยเงียบได้สักทีอ้าวใครมากันล่ะเนี่ย
หืม
นี่คุณเสียงลูกของคุณดังมากผมทนไม่ไหวแล้วนะครับเงียบได้แล้วนี่ค่ะฉันให้คุณค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย เฮ้ของใหม่เหรอเฮ้ไม่เอาดีกว่า ว้าวของโปรดของฉันเลยโอ้โอลูกจ๋าว้าย
หืม
รถเข็นหายไปไหน อย่ามาแตะต้องรถเข็นลูกของฉันนะยะโอ้ยายนี่สงสัยถ้าจะบ้า โอ้โอ้นางฟ้าตัวน้อยๆของแม่ เฮ้ยหยิบผิดอันอีกแล้ว โอ้ยลูกของแม่อยู่นี่นี่เองขอบคุณนะคะช่วยวางลงก่อนได้ไหมคะ ขวดนี้ของแมรี่ส่วนขวดนี้ของแคร์นะ หลับกันได้สักทีฉันจะได้ดื่มน้ำชาแล้วโอ้ยโอ้ยโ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 ย ไม่นะหอฉันอยากจะกินคุกกี้สักคำจังโอ้ยอดกินไปอีกแล้วโอ้โหนั่นไง perfect นี่จ้าของหนูนะจ๊ะส่วนอันนี้ก็ของหนูจ้าและนี่ก็คือของแม่จ้า <laughs> ที่รักครับแล้วผมจะกินโค้กได้ไงครับเนี่ย หมวกนี้นะเหรอเดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะรับรองได้กินแน่นอนค่ะนี่ค่ะเอาไปเลยค่ะเฮ้ยขอบใจฉันไม่มีนะคุณ เค้กวันเกิดพร้อมแล้วจ้าลูกๆ อ๋อ เด็กๆมานี่หน่อยจ้าเร็วๆเอ้าทำไมแม่ถึงใช้เทียนอายุ30ล่ะคะก็หนู15ใช่ไหมล่ะส่วนหนูก็15เหมือนกันมันก็คือ30ยังไงล่ะจ๊ะอันนี้จ้าของขวัญของลูกๆนะว้าวขอบคุณนะคะแม่สุขสันต์วันเกิดจ้าลูกรักของแม่ส่วนปีต่อมาแม่ขาไหนล่ะคะของขวัญของหนูนี่ไงล่ะจ๊ะเอาของพวกหนูมาสลับเล่นกันสิจ๊ะเห็นปะล่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกันล่ะนะมากินเค้กกันดีกว่า
หืม หืม
เด็กๆเอานี่เข็มกลัดชื่อของลูกๆนะคนไหนแมรี่คนไหนแคร์กันล่ะเนี่ยโอ้ยอีพองงไปเบิดแล้วแล้วพวกคุณล่ะดูออกกันไหมครับคนไหนแมรี่คนไหนแคร์คอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อืม
แม่ค่ะพวกเราอยากจะไปงานวันฮาโลวีนค่ะ
Ooh.
ได้สิจ้าลูก จะต้องหาตัวช่วยซะแล้วสิ นั่นใครกันอะ เป็นปีศาจ พวกหนูไม่ไปแล้วดีกว่าค่ะ <laughs> ได้ผลด้วยแฮะ แม่คะ แม่ เราอยากจะได้ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะได้สิจ้าเด็กๆเดี๋ยวแม่จัดให้นั่นปีศาจ ใช้ iPhone รุ่นใหม่ซะด้วย พวกเราไม่เอาดีกว่าค่ะแม่ ว้าวแม่คะแม่ขาพวกหนูอยากจะได้รถคันนี้ค่ะมันสวยสวยซื้อให้พวกเรานะคะแม่ขาได้เอาสิไหนมาพูดคุยกับคนขายของเราหน่อยสิ
จะซื้อรถเหรอครับ
เพ่นดีกว่า <laughs> ได้ผลทุกทีเลย อยู่ตรงนี้ก่อนนะ อ้าวหายไปไหนกันหมดอย่าไป อ้าวหายไปอีกแล้ว เด็กๆเรามาถึงสวนสนุกกันแล้วนะลูกๆอ้าวจะไปไหนเนี่ยฮะแล้วอีกคนหายไปไหนกันเนี่ยลูกเอ้ยจะเอ๋จับได้แล้วอ้าวแมรี่หาย นี่ไงเจอแล้วแม่บอกเป็นพันๆครั้งแล้วนะให้อยู่ใกล้ๆแม่แบบนี้ไม่มีใครเชื่อฟังแม่เลยอ่ะแม่รู้ละว่าจะทำยังไงดีอ้าวไปเลยจ้ะไปดูซิว่าคราวนี้จะไปไหนไกลๆได้อีกไหม แม่ขาเราอยากจะได้ชุดวันฮาโลวีนค่ะหนูอยากจะเป็นเจ้าหญิงค่ะแม่ส่วนหนูอยากจะเป็นแม่มดค่ะได้จ้ะจัดให้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่เย็บให้พวกหนูเองจ้ะลูกจ๋าเอ้ากล่องเข็มของแม่หายไปไหนกันล่ะเนี่ยมีผ้าโปร่งมีเทปแล้วก็เทปเพิ่มอีกเจาะตรงนี้สักหน่อย โอ้ยฉันนี่สุดยอดจริงๆเลยอะ <laughs> ตามด้วยโรยกากเพชรลงไปอีกนิดนึง โอ้ยเด็กๆชุดของพวกหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมามาลองใส่กันเลยดีกว่าจ้ะเห็นปะพอดีเป๊ะเลยหอยพวกหนูไม่ใส่ชุดนี้กันหรอกนะคะแม่หาชุดใหม่ให้พวกหนูเดี๋ยวนี้เลยนะคะโถโถโถแย่จังงั้นเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า เฮ้ไง โอ้ยเล่นเอาเหงื่อโชกไปทั้งตัวเลยแม่พวกหนูเพิ่งจะได้ขนมมานิดเดียวเองค่ะ โหแอป TikTok นี่มันดังจริงๆแฮะ โชว์ฉันทำคลิปดีกว่าพวกนี้ตั้งเยอะโอ้ยคราวนี้ฉันจะต้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแน่ๆ แรกๆเรามาถ่ายคลิปลง TikTok กันดีกว่าเร็วๆๆๆดูสิเงินทั้งนั้นเลยนะลูกเอ้ยว่าแต่ลูกๆจะเอาด้วยกับแม่ปะได้สิคะแม่จัดมาเลยค่ะอ้าวเด็กๆถ่ายเลยถ่ายเลยเริ่มจากวิดีโอเต้นกันก่อนดีกว่าดีมากดีมากถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหยุดเด็ดขาด โอ้ยเต้นเต้นเต้นแล้วก็เต้น ดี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 เต้นต่อเต้นต่ออย่าหยุดนะงั้นเอาเป็นว่าเรามาถ่ายเพิ่มอีกคลิปดีกว่าเนอะ ว้าวเงิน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  แม่รักพวกหนูมากที่สุดเลยค่ะพวกเราก็รักแม่ค่ะมามามาเรามาเต้นกันให้เสร็จๆไปเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
หืม
มาหาใครเหรอคะโอ้ยคิดถึงผมไหมครับที่รักจ๋านี่คือดอกไม้ของคุณครับนี่คุณรู้จักเราด้วยเหรอคะนี่พวกเธอทำอะไรกันเหรอว้ายสวยแล้วล่ะสิเราผิดคนซะแล้วอ่ะนี่ครับดอกไม้สำหรับทุกๆคนเลยครับ
หืม
<laughs> จ้าเอ๋จะออกไปเดทกันเหรอจ้าลูกๆอุ้ยหวานแหววกันจังเลยเนอะเดทพร้อมกัน3คนเลยเหรอ เออโอ้แพงเวอร์โอเคหยวนๆก็แล้วกันไหนๆก็ออกมาเดทแล้วนี่นี่เธอจ๋าจ่ายให้ฉันด้วยสิจ๊ะเฮ้ยที่บ้านไม่มีอันจะกินหรือยังไงกันเนี่ย อุ๊ยฉันชอบชุดนี้จังก็สวยดีนี่ซื้อเลยดีกว่าเนาะ ฉันก็อยากจะได้สัก 2-3 ชุดเหมือนกันแล้วนี่ก็ด้วย ได้เดี๋ยวจ่ายให้เอง เบื่อถ่ายรูปกันแล้ว ไปกันดีกว่าเดี๋ยวแล้วใครจะเป็นคนจ่ายเงินกันเลยเนี่ยฮะก็ผมไงครับอ้าวไม่เหลือเงินแล้วว่ะไม่ใช่ปัญหาครับผมที่นี่น่ะรับบัตรเครดิตด้วยเหมือนกันครับ ไม่ได้แบบนี้ไม่ไหวเลยเฮ้ยเพ่นดีกว่า ไหนขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรในเป้บ้างข้อสอบได้เกรด F แมรี่ มันไม่ใช่เกรดของหนูนะคะ ใครทำแจกันแตก หนูไม่ได้ทำค่ะเธอทำค่ะพอเอาชื่อไปติดไว้เลยแม่จะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำ แมรี่และแคร์รับไป เรามาสลับชื่อกันดีกว่าอย่ามาแกล้งแม่เด็ดขาด ได้มานี่เลยมาเร็วๆ นี่ไงแมรี่ใส่เหล็กดัดฟันแล้วคราวนี้แม่จะไม่พลาดแน่ <laughs> เมื่อเราสาวๆออกไปช้อปปิ้งกัน ฉันจะเอาตัวนี้ไม่ฉันจะเอาตัวนี้ แม่คะ มีอะไรกันมีอะไรกันเราสองคนอยากจะได้เสื้อตัวนี้ค่ะโอ้ยไม่เห็นจะยากเลยเดี๋ยวแม่จัดการให้เองเดี๋ยวรอแป๊บนึงเด้อ อย่าค่ะแม่เดี๋ยวเสื้อมันก็ย้วยหมดหรอกก็ต้องย้วยนะสิ จะได้ใส่ได้ทั้งคู่ไงเห็นปะล่ะไม่ต้องมาแย่งกันละคราวนี้ก็ <laughs> แม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆเลยเนาะว่าปะ เด็กๆจ๋าอาหารเช้าพร้อมแล้วจ้าอีข้าวโอ๊ตอีกแล้วเหรอหนูอยากจะกินไก่ทอดค่ะหนูอยากจะกินโดนัทก็ได้ ไรเดอร์มาแล้วจ้า ไก่ KFC ไง และก็โดนัทของหนูค่ะขอบคุณนะคะ ทานให้อร่อยนะจ๊ะหวังว่าจะชอบไก่และโดนัทที่ทำจากข้าวโอ๊ตกันนะจ๊ะเด็กๆส่วนไก่และโดนัทนั้นเป็นของจริง <laughs> ฮ่าฮ่าเสร็จแม่ละคราวนี้ โอ้ของมาส่งอีกอย่างแล้วเหรอ ฉันมีเครา เอ้าจริงๆนะก็นี่ไงนี่เธอฉันเอาแผ่นลายสักมาเป็นถังเลยล่ะ <laughs> ว้าวปังปุริเย่มาก ดูเล็บนี้สิคะสวยจึ้งสุดๆเลยอะเด็กๆพ่อกลับมาบ้านแล้วจ้า มาอยู่บ้านเลยค่ะมาเลยแม่จะได้ออกไปข้างนอกบ้างโอ้ไม่นะแล้วล่ะอย่าออกไปครับพ่อค่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม แล้วชอบเคล็ดลับเลี้ยงลูกแบบไหนมากที่สุดกันเหรอเขียนบอกเราด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ